เช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยง่วงเลย โอ้ยตื่นได้แล้วเออขอโทษครับโทษครับพอดี พอดีเมื่อคืนนอนดึกหน่อยอุ้ยโอ้เออใจเย็นครับมามาโอ้ยก็พวกเราพวกเราง่วงเหมือนกันนั่นแหละเมื่อคืนพวกเราก็นอนดึก โอเคครับผม โอ้ยฝนตกอีก ต้องไปตกปลาอีกวันนี้โอ้ย แต่อยากจังเลยฮะ โอ้วันนี้น้องกเลมนายช่วงนี้นายเล่นน้ำด้วยเหรอ ตกปลาตรงริมตลิ่ง ทั้งวันอยู่แค่ตกปลาอยู่ริมตลิ่งละเอ๊ะ อืม อ่านี่ก็ตกมานานแล้วเนี่ย ปลาไม่เห็นจะกินเบ็ดเลยอ๋อนี่ไงมาแล้ว ไม่ได้โอ้ย เราที่มาตกปลากาเยอะออกเวียงไป อืมมาเรื่องเนี่ยปกติฝนตกปลาจะเยอะไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ยกินเบ็ดเธอวันนี้อยากมีอาหารกินบ้างแล้วเนี่ย อืม ช่างมันเถอะ วันนี้คงไม่ติด นะว่าจะไปนี่ก็ข้าวที่ใครก็ ก็สามารถเก็บได้นี่นะเดี๋ยวไปทำขนมปังหน่อยน่าจะดีนะ อืม บวกคูณแล้ว อืม ฝนก็ตกอีกโอ้ยเดี๋ยวก็ตัวก็เปียกก็ตกร่มครับ โอ้ดีเจ้าวัว เนี่ยข้าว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  อืม โอเค ลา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  อืม เพราะว่าไปก็หลายวันแล้วเนี่ยที่อยู่โรงแรมเนี้ยโอ้โหคนก็อัดโอ้โห โอ้ยต่อยไปโอ้โอ้ไม่ต่อย แออัดจริงๆด้วย ก็อย่างไงล่ะฝนตกขนาดนี้คนเขาก็มาเช่าดิ อืมขนมปังกินก่อน งมงมงโอ้ยอย่าบังครับมันจะกินข้าวโอ้โหโทษทีโอ้ กินเนี้ย อร่อยดีฮะแต่เก็บไว้กินกินทุกวัน ฝนตกขนาดนี้ ไปไป วันนี้ไปคุยกับคุณลุงคนนั้นหน่อยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่สิกว่าจะไปคุยกับคุณลุงคนนั้น เรามานี่มาเยี่ยมสัตว์ที่ข้างล่างนี้นิดนึงดีกว่า โอ้ป่าสวยงาม หลายวันแล้วเนี่ยที่ เมืองนี้มัน ไม่เคยมีอะไรเลยมันดูแปลกๆก็แง่ล่ะหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านแสนสุขสินะ มันก็คงจะแสนสุขจริงๆแหละถ้าอยู่ๆมีซอมบี้มาเยอะๆมันก็คง เป็นเรื่องที่พิเศษมากๆเลยนะสำหรับหมู่บ้านนี้ อืม เออว่าแต่คุณลุงคนนั้นที่เราจะไปคุยด้วยอยู่ไหนเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ที่โรงแรมหรือเปล่า เอ้ยสวัสดีครับลุงไม่ได้เจอกันนานเลยครับโอ้ดี มาทำไมเหรอเออพอดีว่าวันนี้มีงานอะไรให้ผมทำนะครับอ๋อมีมีมีคือฝนตกแบบนี้เนี่ยคือฉันนั่นก็กลัวเป็นหวัดนะแต่นายไม่กลัวงั้นช่วยไปเกี่ยวข้าวฉันหน่อยได้ไหม เออเลยแล้วกันนะ ว่าแต่เฮ้ยฝนตกแบบนี้ก็ง่ายต่อการเดินทางไปสำรวจสิเพราะว่า ฉันมีนี่ฮ่าฮ่า ชายเด่นที่สืบทอดมาในตระกูลพาว้าวยอด โอ้ยมาครับไม่อยู่ โอ้ยโอ้ยจมน้ำจมน้ำ บูเออจะตาย โอ้ยจะดูไปเลยเว้ยโอ้ยไปแล้วครับ พุ่งมาเลย ว้าวโอ้ยเกือบตาย เนาะ ไม่นะบัวฉันขอโทษอ้าวไปทำ โอ้ย ไอ้พวกเราไปทำมา ไอ้พวกเราดีแล้วดีแล้วไปทำมาโอ้ยดีแล้วกัน ไปทำ ไอ้ลุงหนีแล้ว หนีไปหนีเลยหนีอะไรนี่หนีอะไรนี่หนีไปทำไงลุง โอ้ยไปทำแล้วโอเคโอเค หนีแล้วหนีแล้วเฮ้ยเราไม่ได้นอนมันก็เลยเกิดใช่ไหมหรือว่าภารกิจเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านด้วย เผาชาวบ้าน เผาเตียงเขา ไม่นอนอีก โอ้วันนี้นอนหลับฝันดี อืม แค่ที่เอ โอเค วันนี้เช้าแล้วนะโอ้โอ้ยอย่าเบียดกันครับโอ้ก็เมื่อคืนมีแฟนทอมพวกเราก็ต้องเบียดกันดู โอ้โทษโทษทีครับ โอ้ยชายเดนชายเดนในตระกูลก็ใช้กันไม่ได้แล้วใช่ไหมฝนหยุดตก อืม โอเคแล้วเราจะ เอ๊ะออกทางนี้ก็ได้ ฟึบเอาฟึบไปเลย ปีนที่ทำไมปีนไม่ได้วะ เฮ้ยเจ้าโอ เคเอาจากเขตหมู่บ้านได้ละ เฮ้ยมันพี่ล็อกโกเลมเนี่ย อืม สวัสดีครับคุณไอรอนโกเลมทำไมไม่เฝ้าหมู่บ้านครับโอ้พอดีว่าฉันเออมาลาดตระเวนแถวเนี้ย แล้วนี่อะไรครับเออมันคือ น้องหมาของใครบางคนอ่ะที่โดน creeper ระเบิดแถวนั้นแล้วก็ตุ้มตายไปเลย อืม ศพหมามีใครหาศพหมาแถวนี้ด้วยเหรอ ไอ พี บี หนึ่ง หมาใครน่าชื่อ บี หนึ่ง เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน สำรวจดีกว่า สำรวจเฮ้ยไอ้นี่มัน หรือว่า นะเดี๋ยวนะจะตาฝาดปะเนี่ย ไม่ ฉันไม่น่าจะตาฝาดแล้วล่ะ นี่มันรอยแยกของโลกเลวีนนี่นะ เฮ้ยแถวหมู่บ้านเรามีเลวีนด้วยนะ เราตัดไม้ก่อน ตัดไม้เผื่อเอาไว้ใช้ทำเป็นฟืนทำเป็นอุปกรณ์ ตัดตัดตัด ตัดอีกตัด เอาละกลับบ้านดีกว่า ระหว่างทางล่าสัตว์ด้วยกัน นี่ จะว่าไปชายแดนที่สืบทอดกันมาในตระกูลก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย มีความเก่งกาจในเรื่องการโจมตีแล้วเมื่ออยู่ในน้ำก็สามารถ พิชิต ทำแบบนี้ด้วย ย่า เฮ้ยเกือบหายใจไม่ออก ตรงนี้อ๋อตรงนี้เขาได้ เฮ้ยจะ โอเค เออลุงครับลุงโอ้มีอะไรเหรอผมสำรวจแล้วครับไม่มีอะไรแปลกไปครับอ๋อโอเคโอเคโอเค ก็ขอบคุณนะโอเคโอเคครับขอบคุณครับ แต่วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มีใครบ้างครับ ไม่มีเลย มีใครสนใจเอาเนื้อไหมครับเออเมื่อกี้ผมเพิ่งล่าวัวได้โอ้ชอบของแล้วก็เอาวัวดีบ้านชอบของแทนอ่าไม่ทำไม่ทำโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่าเอาไปครับครับ โอ้ขอบคุณมากด้วย ชาวบ้านที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสมชื่อหมู่บ้านแสนสุขจริงเลย ชาวบ้านเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรที่ที่เปลี่ยนไปโอ้ยอย่าเบียดกันครับโอ้โทษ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  โอ้ยอย่าเบียดกันครับโอ้โหกี่คนเนี่ย โอ้ก็มันห้าบาทต่อคืนโรงแรมนี่มันถูกทำไมพวกเราจะไม่มาใช่ใช่ใช่ทำไมพวกเราจะไม่มาโอเคครับ วันนี้นอนก่อน หลับฝันดีแล้วเราวันนี้